รฟท.ไม่อนุญาตให้จัดงานกรุงเทพกลางแปลงที่หัวลำโพงวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ค่ะหวั่นว่าโควิด -19 จะระบาดด้านผู้ว่ากทม.จ่อหาสถานที่ใหม่จากกรณีที่กรุงเทพมหานครนะคะมีการนำเสนอข่าวเตรียมที่จะจัดกิจกรรมกรุงเทพกลางแปลงเรื่องคู่กรรมที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้เวลา 16:30 น.นั้นนายเอกรัตน์ศรีอาระยันพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.ค่ะได้มีการชี้แจงต่อเรื่องดังกล่าวนะคะว่าขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยยังไม่ได้รับการประสานอย่างเป็นทางการจากทางกรุงเทพมหานครค่ะจึงยังไม่ได้มีการอนุญาตให้ใช้พื้นที่หัวลำโพงในการจัดกิจกรรมกรุงเทพกลางแปลงตามที่มีการนำเสนอข่าวทั้งนี้นะคะทางรฟท.มีการคำนึงถึงความเหมาะสมของการใช้พื้นที่ในหลายๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความปลอดภัยและความสะดวกของประชาชนที่มาใช้บริการเดินทางในหัวลำโพงค่ะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ปิดและในขณะนี้สถานการณ์โควิด -19 ได้ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทางรฟท.ได้ยกระดับการปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและที่สำคัญนะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ตรงกับช่วงวันหยุดยาว 5 วันตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 กรกฎาคมค่ะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากกว่าปกติรวมถึงในรูปแบบแล้วก็คอนเซปต์ของการจัดกิจกรรมกรุงเทพกลางแปลงนั้นเป็นรูปแบบที่น่าจะเหมาะสมกับพื้นที่เปิดและโล่งแจ้งเพื่อที่จะให้ประชาชนสามารถรับชมและเดินเข้าออกได้อย่างสะดวกค่ะในขณะที่พื้นที่สถานีหัวลำโพงนะคะเป็นพื้นที่ที่ต้องดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในทรัพย์สินของผู้โดยสารจึงไม่เหมาะสมในการใช้พื้นที่จัดงานอีเวนต์ดังกล่าวตามที่เป็นข่าวค่ะด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมเปิดเผยว่ารับทราบแล้วว่ารฟท.เนี่ยไม่อนุญาตให้กทมจัดฉายกรุงเทพกลางแปลงที่สถานีรถไฟหัวลำโพงซึ่งแต่เดิมนะคะก็จะมีการฉายในวันที่ 17 กรกฎาคมพร้อมระบุค่ะว่ารฟท.ไม่ให้จัดกิจกรรมก็ไม่เป็นไรคงพิจารณาเรื่องของความเหมาะสมแล้วโดยกทม.จะหาสถานที่อื่นจัดงานต่อไปค่ะและเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้โยงไปเป็นประเด็นทางการเมืองข้ามหน่วยงานใดๆสามารถหาสถานที่อื่นจัดแทนได้ส่วนความตั้งใจเดิมที่อยากจัดฉายหนังกลางแปลงที่สถานีรถไฟหัวลำโพงก็เพราะว่าอยากให้คนกรุงเทพมีความหลากหลายและก็เข้าถึงบรรยากาศกรุงเทพกลางแปลงได้หลากหลายค่ะรวมถึงคนเดินทางต่างจังหวัดที่ผ่านรถไฟหัวลำโพงอาจอยากรับชมด้วยทั้งหมดเป็นเจตนาดีและเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดขณะที่กทม.เองนะคะได้ประกาศยกเลิกการฉายกรุงเทพกลางแปลงเรื่องคู่กรรมในวันที่ 17 กรกฎาคมที่สถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วค่ะพร้อมระบุว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงตารางการฉายหนังเพิ่มเติมทางกรุงเทพมหานครจะรีบแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งพร้อมกับขออภัยในความไม่สะดวกมาด้วยค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสเลื่อนเข้าพบอำลาพลเอกประวิตรเป็นวันที่ 17 กรกฎาคมยังไม่ได้เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาในฐานะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยนะคะกล่าวว่าหลังจากตัดสินใจถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลจะขอเข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อที่จะกราบลาพลเอกประวิตรเป็นการส่วนตัวและบอกว่ายังรักแล้วก็เคารพเช่นเดิมแม้จะขอถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลแล้วในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้โดยเลื่อนจากเดิมวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะเนื่องจากว่าพลเอกประวิตรนั้นติดภารกิจทั้งนี้บทบาทการทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านยังเป็นฝ่ายค้านอิสระเพราะว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านยังไม่ได้เชิญหรือว่าตอบรับให้เข้าร่วมทำงานในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านส่วนจะแสดงบทบาทการทำหน้าที่ฝ่ายค้านโดยร่วมเป็นผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีด้วยหรือไม่นั้นร้อยเอกธรรมนัสกล่าวค่ะว่ากำลังคิดอยู่ค่ะอาจจะหาเวลาพูดอภิปรายด้วยแต่ขณะนี้ติดปัญหาว่ายังไม่ได้เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการแล้วก็ยังไม่ทราบว่าฝ่ายค้านจะให้เข้าร่วมทำงานหรือว่าจัดสรรเวลาให้กับพรรคเศรษฐกิจไทยด้วยหรือไม่อย่างไรค่ะจุรินทร์บอกเป็นนักการเมือง 11 สมัยเข้าใจอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นวิถีปกติของระบบรัฐสภาเมินบางส่วนย้ายฝั่งค่ะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการรับมือกับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าค่ะว่าได้เตรียมข้อมูลชี้แจงเหมือนกับทุกครั้งไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรค่ะจะตอบในส่วนที่คิดว่าเป็นข้อสงสัยและจะถือโอกาสตอบให้ประชาชนนะคะได้รับทราบถึงผลงานตลอด 3 ปีและในประเด็นที่ฝ่ายค้านซักถามรวมทั้งประเด็นที่คิดว่าประชาชนก็อยากทราบข้อมูลข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรซึ่งตนยินดีตอบคำถามค่ะย้ำว่าไม่มีปัญหาอะไรส่วนไม่มีความหนักใจใช่หรือไม่นะคะนายจุรินทร์กล่าวว่าเป็นกระบวนการปกติตนเป็นนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเป็นผู้แทนราษฎรมา 11 สมัยก็เลยเข้าใจกระบวนการของรัฐสภาดีอยู่แล้วรัฐบาลก็มีหน้าที่ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเมื่อทำอะไรไปก็นำผลงานไปบอกกับประชาชนแล้วก็ชี้แจงสิ่งที่ฝ่ายค้านกล่าวหาถือเป็นวิถีปกติของระบบรัฐสภาขณะความกังวลต่อเรื่องเสียงโหวตที่มีบางส่วนฝากรัฐบาลย้ายไปอยู่ฝ่ายค้านนั้นมองว่าเรื่องนี้เป็นภารกิจของพรรคแกนนำที่จะเป็นผู้ดำเนินการต่อไปค่ะ
เหมือนทุกครั้งนะครับก็เตรียมที่จะชี้แจงซึ่งก็ไม่คิดว่ามีปัญหาอะไร
ก็คือไม่หนักใจเลยใช่ไหม
กระบวนการปกติครับผมเป็นนักการเมืองในระบบประชาธิปไตย
อืม
กังวลเรื่องเสียงนะครับเพราะเหมือน ว่าทางฝ่ายรัฐบาลจะมีบางส่วนย้ายไปอยู่ฝ่ายค้านบ้างอะไรเงี้ยมันจะไม่นิ่งครับ
ก็เป็นภารกิจสำคัญเป็นภารกิจ ของ พรรคแกนนำ ที่จะเป็นผู้ดำเนินการ
อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้นายจุรินทร์ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์ราคาสินค้าราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดที่ห้างแมคโครสาขานครอินทร์ค่ะน้ำมันปาล์มบรรจุขวดนะคะเวลานี้ทางห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีกได้ทยอยปรับราคาจำหน่ายน้ำมันปาล์มบรรจุขวดลงแล้วค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ขวดละ62บาทสะท้อนต้นทุนน้ำมันปาล์มดิบที่มีการปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ลิตรละ40บาทค่ะโดยได้สั่งการให้กรมการค้าภายในนะคะหารือในเรื่องของต้นทุนการผลิตอย่างใกล้ชิดด้วยซึ่งภายในสัปดาห์หน้านะคะคาดว่าราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดจะสามารถปรับราคาลดลงได้อีกซึ่งการพิจารณานั้นจะต้องทำอย่างรอบคอบเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการกดราคารับซื้อผลปาล์มสดของทางเกษตรกรด้วยทั้งนี้มีรายงานว่าราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดในสัปดาห์หน้าจะสามารถปรับลดลงได้อีก 3-4 บาทต่อขวดค่ะและที่ไม่สามารถลงได้ทันทีก็เนื่องจากว่ายังคงมีสต็อกน้ำมันปาล์มเก่าอยู่ที่ประมาณ 100,000 ลิตรหรือจะเป็นสต็อกเก่าอยู่ในท้องตลาดอีกประมาณ1เดือนครึ่งค่ะในขณะที่การขอปรับราคาอาหารกระป๋องนั้นก็ยังไม่ได้อนุญาตให้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะคะแต่ทางกรมจะมีการพิจารณาในส่วนของต้นทุนการผลิตอย่างรอบคอบและให้สอดคล้องกับสถานการณ์จริงให้ได้มากที่สุดค่ะโดยจะต้องทำให้ผู้ประกอบการอยู่ได้ไม่ทำให้สินค้าขาดแคลนและประชาชนผู้บริโภคได้รับผลกระทบให้น้อยที่สุดค่ะพรรคก้าวไกลยืนยันไม่นิ่งนอนใจกรณีสก.ของพรรคถูกดำเนินคดีล่วงละเมิดทางเพศพร้อมให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะขณะไม่มีอำนาจบังคับให้ลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองได้นางสาวสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยา สสนครปฐมและรองโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีสก.ของพรรคก้าวไกลนะคะถูกแจ้งความว่าก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะในส่วนของกระบวนการยุติธรรมพรรคได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยนางสาวภัทราพรเก่งรุ่งเรืองชัยสก.พรรคก้าวไกลเขตบางซื่อก็ได้เข้าไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วในฐานะพยานเนื่องจากเป็นผู้ที่ได้พยายามติดต่อกับผู้เสียหายในช่วงที่เกิดเหตุค่ะส่วนการดำเนินการทางวินัยนะคะพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้มีการส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการวินัยพรรคสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมและขณะนี้ค่ะคณะกรรมการได้สอบข้อเท็จจริงพยานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไปบางส่วนแล้วและมีการนัดหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามาให้ข้อมูลเพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงและคาดว่าจะส่งรายงานให้กรรมการบริหารพรรคลงมติได้ภายในสุดสัปดาห์นี้ซึ่งหากมีพยานหลักฐานพอให้เชื่อได้ว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดจริงก็จะต้องลงโทษขั้นสูงสุดก็คือขับพ้นจากสมาชิกภาพของพรรคค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพรรคไม่ได้มีอำนาจบังคับให้สก.ลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองได้ค่ะเนื่องจากแม้จะพ้นจากสมาชิกภาพของพรรคก็ยังสามารถดำรงตำแหน่งสก.ได้อยู่เรื่องการลาออกจากสก.จึงต้องเป็นวิจารณญาณของเจ้าตัวเองแต่ว่าพรรคก็ยืนยันไปตั้งแต่แรกแล้วว่าหากผู้ถูกกล่าวหากระทำผิดจริงก็สมควรต้องพิจารณาลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองเพื่อที่จะเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนค่ะตำรวจยิงสกัดรวบหนุ่มเร่ร่อนถือระเบิดจับชาวบ้านเป็นตัวประกันแล้ว ความคืบหน้ากรณีหนุ่มเก็บของเก่าถูกตำรวจสายตรวจเรียกตรวจค้นก่อนจะวิ่งหนีแล้วก็หยิบลูกระเบิดลูกเกลี้ยงนะคะออกจากกระเป๋าพร้อมกับมีการจับชาวบ้านเป็นตัวประกันที่บริเวณปากซอยชุมชนเทพารักษ์ 4 ถนนหลังศูนย์ราชการเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการกันพื้นที่พร้อมกันการจราจรหลังมีเหตุชายใช้อาวุธระเบิดจับชาวบ้านเป็นตัวประกันจากการสอบถามตำรวจสายตรวจสภ.เมืองขอนแก่นนะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเข้าลักทรัพย์ภายในพิพิธภัณฑ์ขอนแก่นโดยขับรถจักรยานยนต์พร้อมกับรถเข็นพ่วงท้ายจากนั้นตำรวจสายตรวจได้ตามมาถึงบริเวณชุมชนเทพารักษ์ 4 ก่อนจะขอตรวจค้นโดยทราบชื่อชายคนดังกล่าวชื่อเล่นว่าชัยค่ะเมื่อตำรวจค้นที่รถเข็นเสร็จแล้วก็ได้ขอค้นกระเป๋าสะพายข้างแต่ว่านายชัยเนี่ยปฏิเสธก่อนที่จะมีการวิ่งไล่จับจากนั้นนายชัยได้เปิดกระเป๋าพร้อมกับควักระเบิดออกมาโดยได้ใช้นิ้วสอดเข้าไปในสลักจากนั้นได้วิ่งไปที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์พร้อมกับมีการจับหญิงมาเป็นตัวประกันด้วยทางด้านพลตำรวจตรีนพเก้าโสมนัสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะคะได้พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมโดยตำรวจ EOD ได้นำหุ่นยนต์เก็บกู้ระเบิดมาเตรียมพร้อมเผื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นโดยเมื่อเวลาประมาณช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังทำการเกลี้ยกล่อมให้คนร้ายปล่อยตัวประกันและให้วางระเบิดลงในระหว่างที่ผู้ก่อเหตุเผลอค่ะหญิงสูงวัยที่เป็นตัวประกันก็ได้อาศัยจังหวะนั้นวิ่งหนีออกมาจากจุดที่ถูกคนร้ายควบคุมตัวเอาไว้ซึ่งคนร้ายก็ได้วิ่งตามออกมาแต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงสกัดเอาไว้ค่ะจนทำให้คนร้ายนั้นล้มลงโดยในมือยังกำลูกระเบิดอยู่นะคะเจ้าหน้าที่จึงทำการเข้าชาร์จตัวทันทีพร้อมกับทำการจัดเก็บลูกระเบิดจากคนร้ายได้สำเร็จส่วนคนร้ายได้รับบาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNN Breaking News